ต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมด้วน คั่วในใส่ป้ายอืมซ่าไม่ง่ายหรอก
หอมขนาดอะ
โอ้หอม มาครับมาครับมาครับ สิ้นปีปีใหม่อย่างนี้นะครับเนาะมันต้องเมนูนี่นะตรแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมดเธอกินสองคนกับเมีย เครื่องในลวกเรียบร้อยน้ำเพียดต้มเรียบร้อยเมนูนี่ก่อนจะไปเนี้ยมันต้องแก้สักครู่นะครับเนาะแหนมสมุนไพรครับเอามา
ฉลองทรงผมไหมอะ
ครับผมมา ขอสุมาอัน
<laughs>
ซาเจนเนี่ยเออจินซาเนี่ยสักครู่ ซาไม่เจ้านะครับอันนี้ คือน้อยเนอะ อืม
หลกสะดุ้งเนาะดูสะดุ้งซื่อๆไปเลย
นี่ออกครับนี่เนาะ ใส่สดก็ได้นะครับจิ้นเจ้าเจ้าอิ่มสด เมียกินต้อยเขาก็จะต้องเอามาลวกนะครับ
<laughs>
ซอยเสร็จก็พักไว้ก่อนครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะใส่สดๆเลยครับ
สดดีขนาดดำใจนะ
อืมต้องซ้ำเจ้าอะซ้ำแรงไว้ให้ จิ้นใหม่ๆเหมาะๆนะครับเนาะดู จิ้นก็ซอยน้อยซอยใหญ่แล้วแต่คนมากคนชอบครับนะ ว่าอันว่าอีเนอร์พริกลาบมันอย่างมันกินแรงนะครับเนาะใส่ลาบใส่ซาบ้านเฮาตึงเด็ดครับกระปุกเต็มนี่นะครับเนาะสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบนะครับสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลย บัดท่าอย่างนักอย่างหลายครับข้าวนึ่งจำ ข้าวนึ่งจำพริกนี่นะน้อยไปอดน้อยอ่า ตับเหียตินนะฮะจิ้นเหียติน คนไหนเหียติน
ซาในปากอะ
อืม เนาะ บ่เฮ้อจี
ใช่กับซอยจูน
แม่นฮะแต่ล้ำกว่าเหมือนเขาจิ้มน้ำพริกข่า เหมาะ กินติดซอยไว้เนาะหอมผักป้อมผักไทยหอมด้วนเนาะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดเนาะพริกแดงพริกขี้หนูครับซอยใส่ไปตัว ซ่าจะไม่พิถีพิถันอย่างลาบนะครับเนาะ ใส่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยก็ได้นะนี่
โคตรเทีย <laughs>
ซับอย่างน้อย ชั่วเชลงไปเลยน้ำเพี้ยนี่ต้มมาแล้วนะครับ แตงดีใส่ไป พริกลาบเหลือตัวอีแล้วครับเมื่อกี้มากินเผ็ดนะครับผมมาใส่หมดนะ ต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมด้วนพริกแดงพริกขี้หนู ข้อไหนใส่ป้าย ชูรสตามชอบเกียเหียน้อย ก่อนจะไปก้นก็แหมสักโบกครับ อืมซาไม่ง่ายหรอก
หอมขนาดอะ
ซาบ้านเฮามันต้องอย่างนักอย่างหลายนะฮะ โอ้หอม ตับสด อืมขมเร็ว มาครับ